วันนี้เราจะไปที่ reception นะครับ เราจะไปทำการ refund เงินคืน เพราะว่าคุยกันแล้วว่าเราไม่โอเคที่ห้องหนึ่งไฟใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่มีคีย์การ์ด แล้วก็แอร์ห้องที่เป็นห้องหลักที่ใช้ไฟได้ไม่เย็น
Oh, my my first uh, I cannot book the guest.
แม่งอย่างแสบเราไม่โอเคเราจะย้ายที่พักแล้วเราจะขอคืนเงินที่เราจ่ายไปเก้าสิบห้าดอลประมาณ สามพัน กว่าบาทใช่ไหมเขาบอกคืนครบไม่ได้นะเพราะคุณทำห้องสกปรกแล้วซึ่งแบบมันก็แค่ผ้าปูเตียงยับอะไรเหมือนคนเข้าไปเช็คห้องอ่ะนึกออกว่าคุณทำห้องสกปรกแล้วเราคืนให้คุณได้แค่เจ็ดสิบดอลหายไปยี่สิบห้าดอลประมาณเกือบพันอ่ะตอนนี้เราก็พยายามจะเอาตังค์คืนได้คือถ้าจะเสียกูยอมเสียแค่ห้าดอลพอว่ะ
มึงไปไปหน่อย
งงจริงๆกับปัญหาเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องมายุ่งอะไรแค่ดูเฉยๆอะได้คืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเราดูปุ๊บแต่เขาไม่เปิดไฟและเขาไม่แจ้งว่ามันแอร์เสียให้เรามาเช็คอินเรียบร้อยปุ๊บเราก็บอกว่าบอสเขาเห็นแล้วนะว่าเราเช็คอินแล้วสุดท้ายเขามาบอกว่าก็แอร์มันเสียแต่คุณเช็คอินแล้วอะผมเอาเงินให้คุณไม่ได้สุดท้ายเราก็เสีย
สิบห้าเหรียญ
อย่างที่อื่นดีกว่าเพราะถ้านอนมันก็ไม่น่าสบายใจหรอก
ผู้ชายคนนี้ไม่ชอบความอายุติธรรมนะครับ
It's not unfair
เสียไปสิบห้าคือห้าร้อยใช่ไหม
ดูหาประมาณนั้น
ห้าร้อยประมาณปล่อยเหอะไอ้เหี้ยตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากที่เดิมฮะกำลังจะไปหาที่ใหม่
ผมเกิดมาผมไม่เคยเช็คอินและเช็คเอาท์ได้ไวขนาดนี้
ปล่อย สิบห้าเหรียญ
ไล่เรียกกันเรียก
หาที่ใหม่
Let's go
เอาเลยเอาเลยอยากรู้เท่าไหร่
ก็ไปเด็กกับข้าวชุดนี้เลยเฮียไม่นอนแล้ว
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรวะ
คือโรงแรมเนี้ยเป็นเป็นของคาสิโนจะต้องมาถามคาสิโนว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
ถามว่าใช่ไหมไม่ใช่แล้วนี่ใช่คาสิโนไหมไม่ใช่
อ้าวแล้วคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ยังไม่ต้องทำอะไรแล้วเดินวันนี้ทั้งวันภาพในฝันไปหมดแล้วลงแช่สระกันสักพักไปร้านคราฟต์เบียร์ต่อในคาสิโน
นี่คือภาพในฝันเลยโรงแรมในฝันเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ภาพกูเห็นว่ากูเนี่ยอยู่ตรงห้องนู้นแล้วข้างบนเป็นห้องแบบห้องใหญ่
ทริปหน้าเวียดนามถูกจริงป่ะ
เขาว่าน่าจริง
ราชาเลย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจากูชี่แบบ
แล้วคือเขาบอกว่ามีผู้หญิงใส่บิกินี่เดินเดินมาเสิร์ฟตรงสระน้ำเลยนะ
อะไรไอชิน อันนั้นผมไม่สนแล้วเพราะผมรักครอบครัวเอาแรกคูไปแล้วเอาแรกคูไปแล้วเอาแรกคูไปแล้ว
ตอนนี้เราเปลี่ยนโรงแรมมาประมาณหนึ่งสองสาม
สองสาม
อันแรกถามราคาอันที่สองนี่คือเข้าไปนอนแล้วแต่รู้สึกแบบว่ามันไม่โอเค
เข้าไปถาม ใช่เหรอ มันเหมือนอนุสรณ์เลยอะ
ใช่ปะเนี่ย
เนี่ยมันบอกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เจออะเรามาอยู่จุดนี้แล้วฮะจุดที่โรงแรมตั้งเลยครับดูครับเหี้ยบ้านใครไม่รู้
มุมไหนมันอยู่มุมไหนเนี่ย
มุมนี่หัวมุมเลยเนี่ย
หัวมุมมันก็ใกล้เรียบด่วนนี่
เออตรงเกษตรอะ
แป๊บนึงนะพี่สมนางอยู่ไหนไอ้ไอ้ตอนที่กูอยากเจอเนี่ยก็ไม่ไม่มา
กูอยากพักโรงแรมที่แบบแค่มองจากสายตาข้างนอกอ่ะเดินลงมาคนก็อิจฉาแล้วอ่ะ
นี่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 
ไม่งั้นนะหมื่นหนึ่งโดนอ่ะ
เอาเอาเอา
คืนละสองพันสามอ่ะ
โอ้ได้อยู่
ห้องหนึ่งมันนอนได้สองคนลืมคิดเราคิดว่าเออสองห้องนี้ราคาเท่ากันเลยนี่หว่าห้าพันกว่าบาทไอ้ที่หายเปิดสี่ห้อง
Thank you very good แทงตูดเลยเลยมัน
ลงยังไง
ถ้าเราตกลงกันเราจะ add เพิ่ม
มึงเอาเปล่าอ่ะแต่ไม่ได้เพนเฮานะ
เป็นเฮาเลย
ถ้าเพนเฮาเงินออฟฟิศออกให้เท่าไหร่กูได้
เมื่อกี้เพนเฮา
เออเงินออฟฟิศออกห้าพันใช่ไหมเมื่อกี้มันหมื่น
จบเลยไหม
คนละเจ็ดร้อย
คนละแปดร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยเพนเฮาพี่
อันเมื่อกี้ที่เราเดินออกมาพี่
เออพี่เอานั้นเลย
เอางี้
ไม่ไม่หมื่นแล้วแถมอีกห้าหกพันเราเปิดห้องนอน
คาสิโนดีกว่าทั้งนั้น
เออเชื่อพี่สมนางดิวะเย็ดแค่วัยรุ่นไทยอ่ะ
พร้อมจะติดคุกที่นี่หรือยัง
พี่สมนางอายุเท่าไหร่
สามสอง
สามสองเป็นลูกพี่ผม When I say สม you say นางสมนางสม When I say กระดอ you say ทอมทอมกระดอทอมทอมกระดอ
ทอมทอมอมน้ำกระดอทอมทอมผมผมหยอกเล่นนะพี่นี่เราเลี้ยวไปไหนนะ
คาสิโน
อันนี้กำปอง
เอาว่ะเราจะไปนอนคาสิโนแล้วนะ
เอามา
ไปนอนอยู่ใต้โต๊ะคาสิโนเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เราจะนอนในห้องเปิดห้อง
โอเคสีฮนุ hotel go Can Can I watch your room?
This hotel have uh, casino? No, no have.
Have lady?
Have a long over there.
Have lady boy? I like กระดอทอมทอม
เฮ้ยก็พูดไปเรื่อย
กูว่าเดี๋ยวจบห้องละหมื่นมันโอเคเหรอวะเป็นโกงไหม
ราคาอะไร
เจ็ดสิบกับแปดสิบ
จริงไม่เยอะห้าพันกว่า
อ่ะถามใจจริงทุกคนเปิดมาคือมันใช่สำหรับใจไหมยังก็ไปยังไม่สักใจพอเราพวกผมอะพี่
มึงจะกลับไปเอาหมื่นปะล่ะ
ไปดูก่อนไหม
สายลังครับ
มาที่เดิม
แล้วอันนี้มี breakfast ด้วย
และแล้วเราก็ได้ที่นอนนะครับ ความตลกคือเรามาดูที่เนี่ยเป็นที่แรก และหลังจากนั้นเราก็ไปตะเวนดู สาม สี่ ที่สุดท้ายก็ไม่ได้ที่เดิม ดีที่สุดแล้วด้วยราคาลดไปประมาณ สิบ ดอลลาร์
รอบรอบแรกเราเข้ามาเจ็ดสิบแปดสิบ
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ก็มันไม่เข้า
ไอ้เหี้ยมันก็แก๊กก็แก๊ก
นี่น้ำกันเหรอ
เล่นแป๊บนึง
เฮ้ยลงน้ำนี่
เฮ้ยผมพี่โซเฟอร์เขากลับยัง ยังเดี๋ยวเขาต้องไปส่งเรา
ไป
เชี่ยเย็นว่ะ
เฮ้ยแล้วเราจะไปไหนกันต่อคุยคุยก่อนไหม
เราไปกินข้าวแล้วก็เข้าคาสิโน
ตอนนี้อยู่ร้านอะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นร้านอาหารแบบว่าข้างในเป็นเป็นสไตล์ไหนพี่ นี่
ทะเลฮะ
เข้าไปเลยใช่ไหม
ปิดจ้า ปิดจ้า
ประมาณว่าจากภาพอ่ะมันมีร้านใกล้ๆที่ยังเปิดอยู่เนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวพาไปนี่บอกแต่พี่ๆเขาหิวแล้วนะพี่ๆเขาหิว
มึงรู้ได้ไงไอ้บอลมึงฟังเรื่องเหรอ
ดูเดี๋ยวดูจากภาพภาพมันเล่าเรื่องเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึง skill มึงก็โอเคดีนะ
เนี่ยลองดูร้านตรงนู้นร้านตรงนู้นเห็นว่ายังเปิดอยู่ วันนี้เราก็จะได้กินอาหารเป็นมื้อแรกที่จริงจังเลยดีกว่าเราจะไปพิสูจน์กันว่าหอยที่กัมพูชาลักษณะเป็นไง โอ้สวยสวยสวย ไม่บังเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชื่อว่า
ควีนโซ่
Queen โอเดี๋ยวเราสร้างอาหารสร้างอาหารครับ
สั่งอาหาร
เฮ้ยเอาอะไรดีอะที่ผ่านมามึงเห็นเป็นเซตแบบซีฟู้ดใหญ่ไหม
กี่ดอน
สิบสี่ดอล
ถูกสองเองเอาเลย เอางี้เอางี้เดี๋ยวถาม
สั่งอาหารเรียบร้อยก็มีเป็นเซตซีฟู้ดเป็นแบบจานใหญ่มาเลยก็เป็นไก่ทอดหรือเป็นไก่อบอะไรสักอย่างหนึ่งมาพิซซ่าสองถาด
ไก่อบโอ่ง
วิเชียรบุรี
ครับครับครับ
เออพิซซ่าสองถาดแล้วก็มีอะไรเนื้อ
ซีฟู้ด ทำเหี้ย
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
อบซอสเปรี้ยวหวานอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าแถวไหนครับพี่
เสียนกวิว
เสียโนวิว
ตรงนี้ก็คือสีหนุวิวแล้วใช่ไหมฮะ
เออไอ้เหี้ยหิวชิบหาย
นะ
เป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้โห โอ้โหชิมเลยว่าเป็นยังไง นี่อยู่นี่
รอกุ้งเลยดีรอเฮียอะไรอ่ะ
อุ้ยหวานอะปลาหมึกหวานมากเพราะว่าของสดมาก
เฮ้ย
ใส่พิซซ่าบ้างคุณอ่ะ
ซะหน่อยซะหน่อย
อ่าคุณคุณลองชิมดิ
ขออนุญาตนะฮะผมโตมาที่เพชรบุรีฮะไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินขอซะหน่อย
ที่ไหนฮะ อ๋อ อ๋อเป็นไง
คือพิซซ่าเนี่ยสายอิตาลีนะเขาเรียกว่าพิซซ่า homemade แป้งจะบาง
อุ๊ยอุ๊ย
อร่อยแป้งแบบมันหนานุ่มพอดีอ่ะ
กินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมันมาเดี๋ยวไม่ได้กิน
เฮ้ยเหลือซี่โครงเนาะ
เอ้ยซี่โครง
แต่แตะหน่อยเออ
อือหืออันนี้ใครสั่งไอ้เติ้ลสั่งคุณเติ้ลเสร็จแล้ว
เติ้ล เฮ้ยเหลือครึ่งหนึ่งกูไอ้ครึ่งหนึ่ง
อือหือ ลองดูดู กวมฟันรั่ว
หืมอร่อยมากแพ้
หิวดิ
ที่บอก
นี่อร่อย
เฮ้ยอันนี้รถกอล์ฟ
ไม่ใช่ของแท้
ครับ
การเสือดิ
ไม่มันคือมันคือรถกอล์ฟ
ไม่รถของแท้มันยี่ห้อมาของแท้
เข้าใจ พวกมึงพาพังกันที่ผายเลยโอเคเราทานอาหารมื้อเย็นของวันนี้เรียบร้อยเที่ยงคืนครึ่งเพิ่งจะเคลียร์บิลเคลียร์ตังค์เสร็จกันเรียบร้อยรวมไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามเหรียญหรือเกือบเกือบ ห้าพัน บาทผลตูดไล่เหี้ยเงินที่หารมามึงต้องหารกันเพิ่มนะไอรายการดันทุรังหัวคุยเนี่ยไอรายการดันทุรังหัวคุยเนี่ยไอรายการดันทุรังหัวคุยเนี่ย
ไรมันมา
ไม่ไม่ต้องพูดแบบเขา
เรียวกันไร
ไม่ต้องพูดแบบเขา
เรียวกันไร
ไม่ปรุตุมือพูดแบบเขามันอันตราย
รูปแบบใคร
โเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่คาสิโนคุณผู้ชมจะได้ดูฟุตเนี้ยประมาณสามวิหลังจากสามวิปุ๊บตากล้องผมจะโดนรวบ <laughs> ที่เหลือเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเฮียจะประกันตากล้องออกมาไงวะ
เอาละครับ
ตีหนึ่งแล้ว
เราต้องมาเข้าคาสิโนนิดนึงอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครดูคลิปอยู่บอกว่าเฮ้ยทำไมพวกพี่มาเล่นการพนันจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ที่เมืองเขาเนี่ยเข้าเมืองตาหลิวเจอหลิวเตอร์หัว
อ้าวสวัสดีครับผมอยู่อยากเจอเฮียมานานแล้ว
เออจริงๆก็คือที่เนี่ยคือเขาถูกกฎหมายเขาก็เปิดเป็นกิจการใหญ่โตฉะนั้นเราก็ต้องมาเสพบรรยากาศเรามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าบรรยากาศแสงสีเสียงเขาเป็นยังไง
เล่นได้แต่ว่าอยู่บนความพอดี
ถูกต้อง
คือผู้ชายใครที่ชอบแบบสายบันเทิงสายโลกีสายการพนันอะไรมาเลยมีเงินเท่าไหร่เอามาทิ้งที่นี่
เรากำตังมาหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เดินกำแอคเลยเดินไปต๊อกต๊อกต๊อก
เศรษฐีบุรีรัมย์
เออพอเราเดินเข้าไปปั๊บไอ้เฮียพวกลงมาสามสี่ร้อยเหรียญลงเป็นพันด้วยกำตังอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญออกมาซื้อน้ำเปล่ากับส้มถุงนึงกลับไปแดกดีกว่าเฮียชิบหายสู้ไม่ไหวว่ะเพราะฉะนั้นเรากำลังจะไปหาที่ที่สามารถเล่นได้ห้าเหรียญสิบเหรียญ
เดี๋ยวจะพูดมาก
แล้วคาสิโนที่จะไปเนียนไหม แล้วคาสิโน ไอ้นี่ซ้าย
เป็นไงบอล
อะไรอ่ะ
มันอีกนิดเดียวอ่ะ
ไหนบอกว่าไม่ติดไงไหนบอกว่าแค่สนุกขำๆ
เกือบรวยทั้งนั้นแหละเอาจริงๆอ่ะมันกี่บาทเอง
เราเล่นคนละร้อยห้าสิบบาท
เออใส่คนละร้อยห้าสิบ
เฮียมึงมาหัวร้อนเฮียอะไรแล้ว
ในที่นี่เป็นไง
ที่นี่มันเหมือนว่ามันเปิดมานานแล้วมันเก่า
เหมือนคาเฟ่กินเหล้าที่แบบเปิดมานานอ่ะ
คือที่เนี่ยมันมีคาสิโนเปิดใหม่เยอะมากไอ้เก่าๆมันก็ดิ้นไม่ไหวไง
ก็เลยต้องลดราคา
อ่าลดราคาแล้วก็เพื่อที่ให้คนแบบจนๆอย่างพวกเราอ่ะมาเล่นได้ง่ายคนแบบสตาร์ทอัพเว้ย
สตาร์ทอัพ beginner
จะมีสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพ
โนเลยนะ
เฮ้ยไอ้หมากแต่รอบแรกมึงเล่นคนเดียวนี่หมดน้ำตังค์มึงได้เลย
ง่วงแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม่งหลอกเราให้เราบ้าลงกันอีก
นี่อะไรนี่คิดอะไรอยู่
เอาไงพวกเราเอาไงต่อ
กูจะปล่อยตากล้องให้ไปนอนก่อนเอาไงมึงไหวเปล่าเด้อ
ไม่รู้อ่ะก็เดินไปก่อนอ่ะ
เออ
ที่เราไปเล่นอะไรมา
รูเล็ตไอสัตว์เครื่องมันจะคำนวณให้คนที่แทงน้อยกว่าได้ตังค์
อันนี้เราพิสูจน์เลยเมื่อกี้
พิสูจน์เลยลองให้แป๊บแทงยี่สิบแฟนแทงสิบบาทตรงข้ามกันแฟนได้ลองแป๊บสิบบาทแฟนยี่สิบแป๊บได้แล้วถ้าเล่นคนเดียวมันเอาแต่ภายในสามตาแรกมันจะให้เราก่อนเหมือนแบบยั่ว มีหน้าเขาถึงมีการบอกว่าเล่นแล้วต้องเปลี่ยนตู้ไปเรื่อย
มึงดูมินเนี่ยนที่ว่าน่ารักของอเมริกาแบบเจอติดคาสิโนไปอ่ะสายตาดูพัง
เหมือนแบบคนเพิ่งเล่นเสียมาเลยอ่ะตาทะลุแว่นแบบกูจะเอาคืนให้ได้กูจะเอาคืนให้ได้สุดท้ายนี้นะฮะเรากำลังกลับไปที่พักของเราเพราะว่าคาสิโนที่เราเข้ามาหลังจากอันแรกงบเราไม่ได้เลยสักอัน
มึงเมาก็ไปนอนแล้วนะ
มึงเมาแบบกู
ง่วง
สุดท้ายเรามาถึงที่พักแล้วฮะ
แล้วก็จะมีเครื่องโรเล็กเล็ก
เป็นรูเล็ตโรเล็กนาฬิกานะฮะ
คาสิโอไปเล่นโรเล็กว่าอะไรของมึงเนี่ย
คาสิโนไม่ใช่คาสิโอนี่ฮะเรามาถึงที่พักเราแล้ว White Beach Hotel นะฮะ
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
ได้เป่าหัวเนี่ยแล้วกูก็เอามาเป่าหัวต่อหัวกูก็เปียก
ถุงเท้ากูเปียกทำไง
ช่างตีนมึงไหม
ก็ช่างห่วงไหมล่ะ เออ
บรีบรีบรี
จากการมาต่างประเทศครั้งแรกของผมอะทำให้ผมได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคนไทย คือคนไทยแม่งขี้อำขี้หัวเราะเนี่ยบนท่าเรือมีคนคุยกันเยอะนะ ประเทศอื่นเขาจะคุยกันแบบติ้งกันว่าเนี่ยแบบไม่มีเสียงหัวเราะ แต่ถ้าลองตีภาษาไทยเป็นภาษาอื่นอะเดี๋ยวพวกมึงลองพูดกันดิ
เห็นต้นไม้ตรงนู้นปะที่มีหินอะมีคนเดิน
เนี่ยถ้าตีเป็นฟังไม่รู้เรื่องเป็นติดกล้องไตเราดูวะได้ดูกันเด้อและจะมีเสียงหัวเราะตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นประเทศเดียวที่แบบกัน แล้วขี้อำขี้แซวตอนแรกอะคุยไอเดียนี้กับเฮียแปนกำลังพูดไม่ทันขาดคำมีคนโดดน้ำตู้มพวกเราเนี่ยสักคนมีคนตะโกนคุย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 
ตูมชินเลย อุ้ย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 เออ
พี่คนกัมพูชาเขาพูดไว้จ้ะพวกนี้เอาตามมั่งไว้จ้ะไว้จ้ะแล้วถ้าเราลองเบอร์เบอร์หูอะว่ามันเป็นภาษาอื่นเราก็ยังรู้ว่าผู้เชี่ยนี่อำระหว่างที่เราพูดเนี่ยคนอื่นที่ฟังเราก็จะได้ก็จะบ้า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 ฮ่าฮ่าอยู่เรื่อยๆ
ตอนนี้ทุกคนครับนี่คือเรือที่กำลังจะไปเกาะรงใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบห้านาที
อ่าไม่ใช่นางเรือครับปกติเรือก็จะไม่โคลงเคงฮะแต่มันโคลงเคงเพราะอะไรผมรู้แล้วครับ นี่ โอ้ขวาทีเอ้าบิดฮะเอาบิดเข้าไป คุณว่าผมจะได้เลือกตั้งไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมาอาจจะเลือกนอนมากกว่านะตอนนี้เพื่อนผมก็เลือกนอนไปแล้วผมเลยว่าผมไม่เลือกตั้งดีกว่า อะไรขนาดนั้นวะน่ะขนมาเยอะมากเลยคนเนี้ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
ขนของเหรอ
เออ หนักมากเลย
ไอ้เหี้ยบอลไอ้สัส
ตอนนี้ครับหิวครับอยากจะหาอะไรลองท้องดูครับมีใครอยากลองท้องกับผมไหมครับก็มาดิ
คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนเรือเป็นฝรั่งผมเห็นคุณตาแบบพริ้มๆเลย
ที่เหลือ อ๋อไม่ครับผมพยายามจะเกรงสมาธิตัวเองไม่ให้เมาเรือโดยการโฟกัสจุดสายตาเราไปอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง
เป็นกี่จุด
สองจุดสองจุดก็คงเคงฮะตามจังหวะ
เป็นจุดบนจุดล่างหรือว่าเป็นจุดซ้ายจุดขวา
ขนานซ้ายกับขวา
ซ้ายขวา
ขนาน
จุดใหญ่ไหม
มันค่อนข้างอยู่คุณชินก็ อย่างไง สมัครมึงแอบมาเที่ยวเหรอ
ที่พักแบบ no booking yes where
เอ่อ
walk in walk and see and see and see where is no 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 เดี๋ยวเดินดูเอง
สามารถเดินดูได้
around around Iceland thank you very much thank you
พรีเมียม
ดูเองดูเองหาไม่เจอแล้วแหละ
ขอบคุณครับ
ถ้าเป็นพวกติดริมทะเลเนี่ยมีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่บ้างอะ
โอ้มีเยอะเราก็นับไม่ไม่ถูก
มันมีกี่หาดครับตอนนี้
เอ่อมีตรงรถยังไง
รอบเกาะ
ครับผม ซอกซานก็มี
มีซอกซาน
ครับ เอาไงคุณสมัครอีกปัญหาหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เรายังไม่ได้ที่พักแล้วก็กิจกรรมที่เราจะมาเล่นนะครับเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะบ่ายสี่โมงเย็น